สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel รู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ยคือ จะมีทาง คนที่ไม่ชอบ หน้าแพรวๆเยอะนะฮะ ถามหน่อยว่าเขาไปทำอะไรให้ เขาไปทำอะไรให้คุณโกรธหรือคุณเกลียดอะไรขนาดนั้น คุณต้องแยกแยะนะครับระหว่าง เรื่องของการทำงานของเขานะครับเรื่องส่วนตัวนะทาง ชีแพรวๆเนี่ยเธอก็ออกมาขอโทษมันก็นานมากแล้วนะฮะ คือขอโทษในส่วนที่เธออาจจะทำให้คนอื่นมองว่าเป็นเป็นเรื่องของศีลธรรมเรื่องของการที่เข้าไป มีบทบาทนะครับกับเรื่องของ บุคคลที่สามอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งมันผ่านมาโอ้นานมากๆนะฮะถือว่านานนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็เป็นแม่ที่ดีเนาะเลี้ยงลูก เลี้ยงเต้านะครับแล้วก็ มี น้องซันอยู่เคียงข้างนะในการทำงาน ทำสิ่งดีๆให้กับคนที่เขารักเธอนะครับ เธอก็เดินทางถูกต้องแล้วนะอยู่กับปัจจุบันอ่ะถูกต้องแล้วแต่ก็ยังมีคนที่ยังไม่จบนะครับ ฟาดข้อความ มาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดีขนาดนี้ประมาณว่า ดีขนาดนี้ทำไมไม่รักษาไว้นะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดีแล้วไม่รักษาไว้ ยังไง ถ้า ดีมากๆนะครับ เขาก็คงรักษาแหละนะ แต่บางครั้งเนี่ยเราไปตัดสิน ในเรื่องราวของครอบครัวเขาไม่ได้เนาะเพราะเขา move on ออกมาแล้วไงปัญหาทุกอย่างเนี่ยแพรวๆเขาก็ได้บอกว่ามีเหตุและผล บางเรื่องเขาก็พูดไม่ได้นะครับ เหมือนเราไปรู้อะไรมาบางเรื่องถ้ามัน ทำให้เกิดผลเสีย ผลกระทบนะครับ เธอเนี่ยคิดถึงประโยชน์ส่วน ตน มากกว่าประโยชน์ส่วนรวมหรือเปล่า อ่าอันนี้ เราต้อง ใช้วิจารณญาณในการชม แล้วก็ใช้ความคิดนิดนึงนะฮะ เธอเป็นคนที่ มีสตินะครับเวลาพูดอะไรเนี่ย เพราะว่าด้วยของอาอายุนะครับแล้วก็เรื่องของประสบการณ์ นะครับฉะนั้นพูดอะไรออกไปเนี่ยแพรวๆค่อนข้างที่จะมีสติ นะครับ เธอคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมครับ ไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตนแน่นอนนะ หลายคนบอกว่าเธอคิดถึงประโยชน์ส่วนตนเป็นหลัก เอาตัวเองรอดนะครับแอดดิวบอกเลยว่า เธอทำแบบนี้ถูกต้องแล้วนะเพราะว่าอะไรที่เธอผิดพลาดไปมันมักจะมีเหตุและผลของการกระทำ สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งเดินมาตัดสิน ในความตั้งใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามจะ เริ่มต้นใหม่พยายามจะ อยากจะมีความสุขกับชีวิตนะครับ อยู่ดีๆคุณ มาด่าเขามาว่าเขาอย่างเงี้ย คุณว่ามันยุติธรรมสำหรับเขาหรือเปล่านะครับและที่สำคัญคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อแพรวๆเนี่ยนะ เธอตั้งใจจะใช้ชีวิตมาดีตลอดเลยนะครับแต่บางครั้งมันอาจจะมีผิดพลาดบ้าง เขาก็พยายามที่จะ ตั้งใจที่จะเริ่มใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วก็หลายคนก็ชี้ประเด็นแล้วก็โยงกันเก่ง โยงกันไปโยงกันมานะ ไม่ทราบว่ามีใยหรือเปล่านะฮะโยงกันเก่งเหลือเกินนะครับเอาใยมาโยงหน่อยสิเร็วนะ โยงเป็นสไปเดอร์แมนเลยฮะโยงกันเก่งมากๆนะครับ ไปเจอน้องซัน อยู่กับน้องซัน อยู่กันไปอยู่กันมาอะดราม่าไม่หยุดอะไปว่าน้องซันอีกโดนกันไปเต็มๆนะครับผลกระทบ มัน หลากหลายถึง อาชีพส่งผลถึงพ่อแม่ของเขาด้วยนะ ทำให้ศิลปินเนี่ยไม่สบายใจนะครับตัวศิลปินเองอย่างแพรวๆเนี่ยเขาอดทนได้นะ เขาจึงเหมือนกับอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะทำอะไรที่ สบายใจ โดยที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่คนที่เดือดร้อนก็คือ ผู้ที่มาว่าร้ายมาใส่ร้ายมาใส่ความเขาสารพัดสารเพนะฮะ มีเพจปลอมขึ้นมามีเฟซอวตารมี คนมาปั่นนะครับเยอะไปหมดนะ ฝั่งนู้นมาปั่นฝั่งนี้นะฮะแล้วก็โอ้มีเรื่องราวอีกเยอะนะครับสำหรับ ทางผยบนะฮะ นะครับก็ก็ ออกมาทำคลิปนะครับล่าสุดนะฮะว่าเรื่องของโศกนาฏกรรมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอดิวมองว่าไม่ควรพูดเนาะ ว่าเป็นเป็นสิ่งที่ มงคลกับชีวิตหรือเปล่าคำพูดที่พูดออกมานะครับโศกนาฏกรรมเนี่ยมันเป็นการฆ่ายกครัวเลยนะ ฆ่าตายกันหมดเลยนะฮะ นะครับคือมันไม่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะเป็นการคะนองปากพูดอะไรออกไปอะไรประมาณนี้ซึ่ง อดิวบอกเลยว่า บางครั้งเนี่ย ตอนสมัยวัยรุ่นแอดก็เป็นนะครับพูดคะนองปากพูดอะไรไม่คิดแอดก็เป็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิ่งที่พูดออกไปแล้วทางชาวเน็ตหรือทางเพจเนี่ยเขาก็แคปไว้ได้ เขาก็เอามาลงให้ดูกัน แอดดิวพูดอะไรเนี่ยมีข้อมูลตลอดคือบางครั้งอาจจะผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่บางเรื่องเนี่ยก็เอามาจากข้อมูลที่เขาได้แคปมาจริงๆเราก็เห็นหลักฐานนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ใช่ว่า เอ่อเห็นด้วยทุก อี พี ทุกคำพูดนะบางครั้งเราก็ไม่ค่อยเห็นด้วย ในฐานะเป็นพี่คนหนึ่งนะครับเป็นพี่ของของน้องบิ๊กนะ แต่ในเรื่องของความดูแลเอาใจใส่เนี่ยเขาก็มีให้กับลูกเต็มที่อันนี้ไม่ขอเถียงเพราะว่าน้องเขาเป็นคนที่เก่งนะครับเป็นคนที่ ดูแลครอบครัวดีดูแลลูกดีนะฮะ ไอเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยอ่ะเราแยกออกมาก่อนแพรวพราวเขาเดินออกมาจากบิ๊กแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็มีชาวเน็ตก็ตามไปว่าเขานะครับจริงๆว่าเยอะกว่านี้นะอันนี้คือเอาตัวอย่างมาให้ดูว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดีแล้วไม่รักษาไว้อ่ะขอขยายความก่อน นะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นคนดีครับผมนะ ทุกคนที่อยู่ใกล้ๆอาจจะ มองนะว่าเออเป็นคนดีเป็นคนช่วยเหลือคนเป็นคน ขยันเป็นคนทำงานเป็นคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนแต่บางครั้งก็คือสไตล์ของแกนะก็ต้องมองประมาณนี้อ่ะเป็นสไตล์ของแกแกพูดเยอะแกเป็นคน ปากแบบสไตล์จัดๆอย่างเงี้ยแหละอ่ะเป็นสไตล์ของแกนะครับ ก็อ่ะพูดไปช้ำๆไปนะแต่ว่า ก็ต้อง ให้ความเป็นธรรมกับแพรวพราวด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่าให้สังคมมองว่าเธอกลายเป็นคนผิด ให้สังคมมองว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ ย้ำชาผู้หญิงไม่ดี ทั้งๆที่เธอก็ตั้งใจจะใช้ชีวิตมา ดีตลอดนะครับแต่บางครั้งมันอาจจะผิดพลาดเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยเขาอินกับเรื่องชู้ เรื่องมือที่สามอะไรประมาณนี้เขาอินเรื่องนี้แต่เขาแยกแยะไม่เป็นบางคนนะครับ เขาต้องแยกแยะแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีผิดชอบชั่วดีได้ มันมีผิดพลาดได้ทีนี้เรามาหาเหตุผลก่อนเหตุผลน่ะมันมาจากอะไร มีใครรู้บ้าง ทำไมเขาถึงทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะมันมีเหตุผลเพราะทุกอย่างมีเหตุและผล บางครั้งเหตุและผล พูดไม่ได้นะครับ ถามกลับกัน บางคนว่าทำไมผยบเที่ยวบาร์โฮสได้ อ่ะ คุณตอบสิ แพรวๆไปเห็นอะไรมาหรือเปล่าหรืออันนี้คือแค่สันนิษฐานนะครับเราจะไม่ตัดสินใครนะแต่นี่คือการวิเคราะห์ นี่คือการวิเคราะห์เท่านั้น นะครับแล้วบอกเลยว่า พูดตรงๆเลยว่าการที่เราจะไปตัดสินคนหรือจะไปว่าร้ายคน สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ถ้าเราเลือกที่จะพิมพ์เลือกที่จะคอมเมนต์นะฮะ ขอเป็นชื่นชมดีกว่าขอเป็นส่งเสริมดีกว่าให้กำลังใจดีกว่าหรือต่อให้คุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องเม้นไม่ต้องไปพิมพ์อะไรคุณแค่เลื่อนผ่านจบ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ แค่นี้ก็จบแล้ว คนอื่นเขาก็มีดี ผญบเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็มีดีในแบบของเขานะครับ แต่คนที่เม้นเนี่ยมีอะไรดีบ้าง คนที่เม้นไปบอกว่าผู้ใหญ่บ้านดีเนี่ย ตั้งใจให้ผู้ใหญ่บ้านคือศูนย์รวมของจักรวาลเลยใช่ไหมครับ หรือเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลก คนที่ดีที่สุดที่ประเสริฐที่สุดในโลก คุณต้องลืมหูลืมตาบ้างนะ คุณต้องมีสตินิดนึงนะครับ เราก็ต้องคิดว่าผู้ชายดีๆมีเยอะมากบนโลกใบนี้ เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้รับโอกาส หรือเขาแค่ยังไม่เจอคนดีๆเหมือนเขา และเราจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือคนดีจริงๆ และเราจะรู้ได้ยังไงว่าทุกวันนี้สังคมคือมีผู้ชายดีๆเดินมาหาเราแล้วข้างหลังถือมีดหรือเปล่านะครับ มันเกิดขึ้นได้หมดครับ เขาถึงบอกไงเวลาคบกันนานๆ คบกันไปคบกันมาสันดานเริ่มโผล่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เคยได้ยินไหมครับ อ่า ฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ตัดสินใคร แล้วก็เราก็จะ คิดแบบมีเหตุผล แล้วก็มองด้วยความเป็นธรรมเนาะ การมองด้วยความเป็นธรรมเนี่ยคือเรามองว่า อ่า สมมติแพรวๆโดนแบบนี้ อ่า แพรวๆ อ่า ทำแบบนี้เป็นเพราะอะไร เหมือนเราสอนลูกสอนหลานนะครับ สอนลูกสอนหลานอ่ะ เนี่ย แม่แพรวๆเนี่ยเขาโดนแบบเนี้ย สังคมประณามเขาเนี่ยเกิดจากที่เขาเนี่ย อ่า มีคนอื่น ไอ้การมีคนอื่นน่ะมันไม่ดีนะ แต่ เราจะไม่ตัดสินใครนะลูกนะ เราต้องดูนะว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาทำเพราะอะไร เราก็ต้องไปดูทางฝ่ายชายด้วยว่าทางฝ่ายชายเนี่ย ทำอะไรหรือเปล่า มีเหตุปัจจัยอะไรถึงทำให้ผู้หญิงคนนี้ต้องทำแบบนี้ ความรักสุกงอมหรือเปล่า หรือเริ่มอิ่มตัวหรือยังไง ตรงเนี้ยเราบอกลูกบอกหลานได้ มันเป็นเรื่องของครอบครัวเขานะ บางครั้งตรงเนี้ยไม่สำคัญ แต่สำคัญตรงที่ว่า ปัจจุบันเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ย เขาทำอะไรให้กับสังคมบ้าง เขาทำอะไรในสิ่งที่เขาอยากจะทำบ้าง และสิ่งที่เขาทำมันดีหรือเปล่า เนี่ยคือการสอนลูกสอนหลาน ให้มองที่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ให้ ดูที่เหตุและผล เหมือนคดีแตงโมอ่ะคุณเห็นไหม เขาถึงไม่ปักใจเชื่อไงครับ คดีแตงโมเนี่ยเขาถึงไม่ปักใจเชื่อไงเพราะเขาต้องหาเหตุและผลก่อน อยู่ดีๆแตงโมไปฉี่ท้ายเรืออย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นคดีต่างๆหรือเรื่องราวต่างๆบอกเลยว่าทุกอย่างต้องใช้สตินะตัดสินมั่วซั่วไม่ได้ไปว่าเขามั่วซั่วไม่ได้เขาก็เป็น ลูกคนหนึ่ง ที่มีพ่อมีแม่แล้วก็เป็นลูกคนหนึ่งที่มีครอบครัวมีญาตินะฮะ มีลูกสองคนชื่อโนริตะกับโตเกียวนะครับเป็น ขวัญใจ พยกแม่ยกนะครับเป็นขวัญใจของทุกคนที่รักแพรวพราวรักพ่อบิ๊กนะฮะ เราต้องใช้สตินิดนึงแยกแยะนะระหว่างเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาไม่ได้กล่าวไว้เนาะว่าตัวเขาดีแล้วคุณไม่รักษาเขาเขาไม่ได้กล่าวไว้ แต่แฟนคลับเป็นผู้กล่าว แฟนคลับรู้ดีจริงๆแฟนคลับของใครก็ไม่รู้นะรู้ดีจริงๆรู้ไปหมดรู้ทุกอย่าง รู้ยันเรื่องบนเตียงนะครับ รู้ว่าเขาทะเลาะกันหรือเปล่าดีกันหรือเปล่าคุยอะไรกันนู่นนี่นั่นถึงบอกไงว่าอย่าไปยุ่งเรื่องความรักเป็นเรื่องละเอียดอ่อนดีเทลมันสูงนะครับ เหตุผลมันมีเพราะอะไรเหตุใดทำไมถึงทำ มีเหตุและผลทำไมถึงไม่พูด แอดเชื่อว่าพูดไม่หมดครับ พูดไม่หมด แพรวพราวพูดไม่หมดแล้วทางบิ๊กเขาก็มีความสุขกับชีวิตแล้ว ฉะนั้นเนี่ย ถ้าแพรวพราวคิดว่าผู้ใหญ่บ้านดี แพรวพราวก็ต้องกลับไป แต่เขาไม่กลับไงเพราะเขาพอใจในสถานะณปัจจุบันและเขาพอใจในสิ่งที่เขามีความปรารถนาดีที่มีให้กันและกันใน ฐานะ เพื่อน นะครับที่ดีต่อกัน คุณเป็นพ่อฉันเป็นแม่ ฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันไม่ไปไหน แต่หัวใจของฉัน จะมีใคร มันก็เป็นสิทธิ์ของฉันเพราะฉันโสด ฉันจะมีน้องมีซันเข้ามามันก็เป็นเรื่องของฉันคุณจะเปิดบาร์โฮสหรือจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่จะเปิดผับเปิดอะไร คุณก็ทำไปนะครับ เนี่ยคือจุดที่ครอบครัวที่เขาแยกออกมาแล้วเขาคุยกันส่วนในเรื่องของแฟนคลับเนี่ยก็ต้องปล่อยไป นะปล่อยไปเถอะ บางครั้งเสพดราม่าเยอะก็ปวดหัวนะครับแต่ไม่พูดก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าบางคนก็แรงบางคนพูด ไปก็เออน่าคิดเหมือนกันเราก็จะเอาคำพูดของคนหรือข้อความแต่ละข้อความที่มันเป็นการ ดูถูกดูหมิ่นแพรวๆเนี่ยเอามาวิเคราะห์กันและนี่คือการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นการใส่ร้ายป้ายสีนะคนที่ฟังจบจะเข้าใจเลยว่าเราเนี่ยไม่ได้ใส่ร้ายใครเลยนะ ไม่ได้ใส่ร้ายใครสักคนเพียงแต่ว่าเราแค่ วิเคราะห์ว่า แนวโน้ม ควรจะทำอย่างไรกับเรื่องแบบนี้นะฮะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับแพรวพราวแสงทองนะฮะแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็ อยู่ในจุดที่สบายอยู่ในจุดที่ดีนะครับ ก็ยินดีด้วยมีความสุขด้วยนะแล้วก็ขอให้แพรวพราวกับ น้องซัน เดินทางไปในจุดที่ดีที่สุด แล้วก็สร้างอนาคต แล้วก็ตั้งใจทำงาน เริ่มต้นชีวิตใหม่ แค่นี้ก็โอเคกับชีวิตแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ใครมีเรื่องราวมีอะไรให้แอดดิววิเคราะห์ก็สามารถบอกได้นะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ ใครเห็นด้วยก็พิมพ์สองมาแล้วกันนะ วันนี้ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ